แบล็กฮอว์กหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ระดับตำนานที่ถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก แบล็กฮอว์กหรือ Sikorsky ยู เอช หกสิบ เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนส่งอเนกประสงค์ที่มีประจำการในกองทัพประเทศต่างๆทั่วโลก แม้แต่พี่ตาลิบันเองก็ยังขอลองใช้เลย โดยแบล็กฮอว์กเกิดจากความต้องการของกองทัพสหรัฐ ที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์ขนส่งทางยุทธวิธีของกองทัพบกใหม่ มาแทนที่ ยู เอช วัน ที่ใช้ในช่วงสงครามเวียดนาม จึงเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการ Utility Tactical Transport Aircraft System เป็นโครงการหาเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ใหม่ ที่มีความสามารถในการอยู่รอดต่อสมรภูมิในพื้นที่ต่างๆ โดยตัวเฮลิคอปเตอร์ต้องมีความสามารถในการทนทานต่ออาวุธ ตัวเครื่องยนต์ต้องมีความเงียบ และต้องติดตั้งด้วยล้อ และสามารถบำรุงรักษาส่วนต่างๆ และอัปเกรดได้ง่าย โดยจากผลลัพธ์ของโครงการ กองทัพให้ต้นแบบ Sikorsky เอส เจ็ดสิบ ของบริษัท Sikorsky Aircraft เป็นผู้ชนะในการแข่งขันนี้ และได้สัมปทานในการผลิต และเปลี่ยนชื่อรุ่นใหม่เป็น ยู เอช หกสิบ เอ Black Hawk รุ่นแรกให้กับกองทัพบกสหรัฐ Black Hawk เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ในบทบาทของเฮลิคอปเตอร์ขนส่งทางยุทธวิธี โดยช่วงต้นของการประจำการ Black Hawk ถูกใช้ในการขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ บรรทุกขนส่งทหาร ยานพาหนะ หรือจะใช้ในการเคลื่อนย้ายปืนใหญ่ไปยังตำแหน่งยิง นอกจากนี้ Black Hawk ยังถูกดัดแปลงให้เข้ากับภารกิจและบทบาทใหม่ๆ เช่น ในภารกิจของการกู้ภัยและช่วยเหลือทางการแพทย์ อย่าง เอส เอช หกสิบ Black Hawk หรือจะเป็นภารกิจของเฮลิคอปเตอร์โจมตี อย่าง เอ็ม เอช หกสิบ ดี เอ พี หรือจะเป็นภารกิจในการค้นหาและทำลายเรือดำน้ำ อย่าง เอส เอช หกสิบ Seahawk หรือจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ในการขนส่งประธานาธิบดี ภายใต้ชื่อของ Marine One นอกจากนี้ Black Hawk ยังถูกส่งไปในสงครามในหลาย ๆ พื้นที่ ในบทบาทของเฮลิคอปเตอร์ขนส่งอเนกประสงค์ ตั้งแต่สงครามอิรัก ความขัดแย้งต่าง ๆ ในตะวันออกกลาง ยาวมาจนถึงปัจจุบันในสงครามรัสเซียยูเครน ในปัจจุบัน Black Hawk รับใช้ชาติสหรัฐมานานมากกว่า สี่สิบเจ็ด ปี และประเทศต่างๆ มากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย และในปัจจุบันมันก็ยังคงถูกใช้งานในหลายบทบาท และยังคงถูกอัปเกรดให้มีความทันสมัยเรื่อยมา แต่กองทัพสหรัฐก็เริ่มที่จะหาเฮลิคอปเตอร์ขนส่งอเนกประสงค์ใหม่ ที่จะมาแทนที่ Black Hawk อย่าง Bell วี สองแปดศูนย์ ในอนาคต